คนหนึ่งดีนะเว้ย
วัดน้อยมันชอบ จ้องเลยจะมาไง
อ้าวหมุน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 ให้อิ่มหมุนหมุนหมุนให้อิ่ม วัดน้อยไปทั่วเลย
โอ้ช่องนู้นทีช่องนี้ที ฝนตกทั่วฟ้าจริง
โอ้โอ้โอ้ ติดติดติด โอ้ออก วินซะแล้วไปเซมันนอบาทนี่ <laughs> มาแล้วห้าคนดู สวัสดีนะครับผม มาเบิงเรื่องมาเบิงทีมสร้างหลงทาง
หลงทางครับหลงทาง
สวัสดีนะครับผมวันนี้ทีมช่างเราลงจากเขานะครับตอนนี้เพิ่งจะถึงน่านนะครับผม <laughs> พอดีพี่ จี พี เอส ของเราพามาทางภูชี้ฟ้านะครับ เก้าคนดูแล้วสวัสดีครับผม
บันเทิงเลยภูชี้ฟ้า
มาครับมามาเหมือนเหมือนน้ำกันครับ ลงเขาครับลงเขา มุนมุนแอดชิด แอดชิด เขาว่าพี่เจ้าดิ เรียบร้อย จ้าขอบคุณ นั่ง
นี่โลอะ ลงเขาเลย
เขาอีกแล้ว ไล่แบบทุลักทุเล